ไปไหนไปไหน
ไปไหนไปไหนติ๊กนี่เจ๊ ไปติ๊ก
บนดิบนดิไปบนดิ
อ้อมเข้านี่เหรอ
ใช่ใช่คือเราต้องย้อนเลยมันเดี๋ยวมันมาป้อมดักแล้วฮาเลยไม่ดีไม่ดี
งั้นเราต้องเดินเข้าป้อมนี้ปะ ทางนี้ปะ
ไม่มุดหญ้าเลยมุดหญ้าเลย
โอเคมุนยาเลยมุนยาเลย
มันเอาเอ็กซอร์สองคนนะในล่าง
เออดิ
หรือว่าเซตบอทเลนวะ
ไม่ไม่มีวันไม่มีวัน
ไอ้เหี้ยแล้ว
หรอ
ไม่มีวันเพราะกูดู YouTube มาแล้วกูหูเลยล่างอ่ะกูหูน้ำประดิษฐ์
แต่มัน โอ้
แพ้
เอาเงี้ยเอาเงี้ยเอาเงี้ย
มาต่อเดินต่อเดินดิเดินเดินเดินมาเดินเดิน
นี่เช็คนี้เช็คนี้
เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนู่นอ่ะถอยดิรอเฮียถอยถอย
ไอ้ Small เอ้ยสกิน Small มันสวยวะ กูกลัวไอ้ที่ลิงมันยีเข้ามา
เอ๊ะ
เฮ้ย นี่ไงลีดไอลีดไอลีดเอาไปแดก
มันตีมันตีอยู่มันตีมันตี
ลิงวอร์ดลิงวอร์ดลิงวอร์ด
อ่ะ reset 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 reset
โอ้
เหี้ยมันต่อยโคตรแรงเลยสัตว์ถอยสวัสดีถอย
ไม่บูลลี่ครับ ทีมเราไม่บูลลี่กันนะครับ
เหี้ยมันต่อยแรงจริง
อืม สอนละสอนละสอน
เข้าไปละ
สัตว์มันแรงอย่างว่าเซตอะ
ไลน์
กูลืมเกาะมาเนี่ย
เฮ้ยตะบอ
ไอ้เหี้ยกูจัดแล้วไอ้สัตว์
กากจริง
เชี่ยมันแรงสัตว์เลยอะ
เดี๋ยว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 
เอาดิ
ไปต่อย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 
กูไม่มีแฟดกูไม่มีแฟดกูไม่มีแฟดยากยากยาก
โอเคพอละพอละ
กูไม่มีแฟดมึงรู้ไหมกูไม่มีแฟด
อ่า
หนึ่งคูดาวสองวิอ่ะ
มันไม่วอร์ดอ่ะ
ร้อนทั้งหัวทั้งตัวเลยกู
ก็เดี๋ยว เดินมาเดินมา สัญญาละ
เอ้ยสองเอ็กซอนนี่หว่าลืม สวย โอ้สวย
ฟินเดิลไม่
รอบนี้ออกบูตันแม่งคุ้มมากเลยนะ
เออ
โอ้ย
โอ้ยไปด้านบน
เออ ต่อการเป็นนั่นแหละ
เดินช่วยด้วย
น่าจะรอดปะ ขึ้นมาอยู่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 
ไม่มีแฟดไม่มีแฟด
อ้อมมีอยู่อ้อมมีอยู่
ไปอยู่ไปอยู่
มาฟินเดอร์นะ
เอาเยี่ยเรียงอ่ะอุ้ย
เฮ้ยไม่ต้องใส่ก็ได้
อุ้ย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
น่ารีบแฟดเลยน้องได้เปรียบแล้วเพราะว่าโนแฟดอ่ะ
ได้บ้านผม
สวย
โอเค
เดี๋ยวแฟดไอ้เหี้ย
เลนรีเซ็ตเลย
เจรีบเข้าเลย
เซตมาเซตมาถอยได้
นี่เซ็ตอยู่นี่
ลิงโล ลิงโย
รำคาญจริงไอ้เหี้ย
ถูกทรมาน
คุยอะไรอ้วนคุยอะไรอ้วนไอ้สัตว์
เออเอาพิมพ์ออนดิพิมพ์ออนพิมพ์ออนพิมพ์ออนด่วนเลยพิมพ์ออนพิมพ์ออนด่วน
อย่างชอบไอ้เหี้ย ลองฟิดเดิลนะฟิดเดิล6นะ6 ละ
วิ่งอยู่ตัววิ่งอยู่ตัววิ่งอยู่ตัววิ่ง
โอเค
ตัวเลย
อาติเหมือนเดิมใช่ไหมไอ้เหี้ยนั่นอ่ะไปเดินอ่ะ
โอเค
ไม่อันติไม่เหมือนเดิมถ้าเกิดมันถ้ามึงไม่เหมือนเดิมถ้าเกิดมึงไม่เห็นตัวมันอ่ะมันจะ
เหมือนเดิม
มันจะมีเปีย
fear 100% มันจะติด fear เลยแบบไม่มีเหตุผลเลยแล้วมันสามารถ
อ๋อ
เออ
combo Q ต่อได้
บริษัทก็เจอโดนป้อม
โอ้ยเหี้ย
เอาไว้เย็นสมอ
มาถ่ายสมอง ตีป้อมไปอ่ะ
มีอันตีนะเอ้ยมีแฟดนะไอ้ที่น่ะ
ตัวดึงป้อมแม่งไอ้เหี้ยเมื่อกี้
เฮ้ยเซต แฟดเซตแฟด ขึ้น
ไม่กูไปรับเวียน
เอาปะ
ดึงกูดาวดึงกูดาว
จะบอลกูไป
โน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 
พอติดละ
จะแกงปลาหิน เซตนะเซตโนตีเซตโนตีโนแฟด
นี่ไอ้อาทอกอาทอกดูกูหน่อยอาทอกดูกูหน่อย
เนี่ยมันไม่ไหวพูดจริง
ไป
ระวังเซตระวังเอ้ยกูมีเทเลอยู่นะกูมีเทเลอยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
โว้ย โดนอันติด้านไหน
แต่เริ่มมันรอมากแล้ววะเข้าป่าวะเนี่ย
ใช่เหรอ
มีวอร์ดนะมีวอร์ดนะตรงเนี้ยมีวอร์ด
อ่าโอ้ยโรถ ใส่ไปดิ
อุ้ย
อุ้ยแฟด
แปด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 
แปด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 
14 14 14 20
แปด
มอร์นิ่งอาร์โนแฟดนะ
ตายวะ เชี่ยโดนคอมโบปาระเบิดไอ้สัตว์
โอ้ย
ไปอยู่ไปล่างอยู่ไปล่างอุ้ยเฮียอะไรวะน่ะ
เฮ้ยกดสัญญา
ลองเซตล้อมนะ
ขึ้นเลยเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป
เออ
ไม่มีสัญญาไม่มีสัญญา
โอ้ยเย็ดแหม่เอ้ย
โอ้ย
ตายแล้ว
ขึ้นมาได้ปะ
ไม่ได้
ไปอยู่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 ฟิดเดิลขวา
เออ
กูจะฆ่ามึงไอ้เหี้ยเตี้ย ไอ้เหี้ย
สวยไปกลางต่อวิ่งวิ่งวิ่งสมอวิ่งวิ่งวิ่ง
ถอยเลยถอยเลย ถอยเลยตัวถอยเลย
วิ่งวัน
สวย
กูจะวิ่ง
สวย
ท็อปแฟดนะ
ป้อมบนได้ไหม
ได้ได้ได้
ไม่งั้นก็หนมก็ไปเอาลิฟต์ ต่อ
ไปล่างอยู่ไปล่างอยู่ไปล่าง
ไอสัตว์ พอคิดตั้งกูไม่ดีแล้วว่ะ
ทีละตัวนะทีละตัวทีละตัวทีละตัวเดี๋ยวตายฮะตายฮะ
เหี้ยตายเอ
มังก้รได้ปะ
ย
ก่อนก่อนก่อน
มังกรได้ปะ ไปอยู่ไปอยู่
เจอซึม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 
ตีรอเลยเดี๋ยวจะบอกกัน
ไม่เมื่อกี้ มีคนมาวอร์ดว่ะ
ไม่อยู่
ระวังเซตนะกลาง
อะไรนะ
กูต้องออกตอนยาวบอกว่า มันมีแฟลชไปใช่เนี่ย
ลองฟิดเดิลนะ
ไม่น่าจะ
20 วิ20 วิเด้งไอ้แค่ไอ้แต่ไม่แน่ว่ะมี
ถอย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 
นะมีนะ
ถอยเลยถอย
ทะเลได้ปะ
มาจากไหนดิ
แฟดแฟด
เทเลปะเทเลปะเทเลปะ
ดึงได้ปะเพื่อนดึงได้ปะ
มาเลยมาเลย
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
โอ้ สู้ได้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 
กูรอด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 
นี่ก่อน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 
ไม่รอดแต่ระเบิดแตก
โอ้ยเชี่ยไม่น่าไปตีเลยสัตว์ นึกว่ามันจะแฟด
ได้
การบนได้ปะการบนได้ปะพี่
ได้กูได้ กูเทเลได้แต่ได้กูได้หรอวะข้างบนอะ
มันมีเตี๋ยดิได้ได้ถ้า
ไม่ได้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 ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ได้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 
กูเทเลบอลนะเทเลบอลนะ
ได้
เจเจมาเล่นบอลนะ
ได้ได้แข่งกันเลย
เฮ้ยไอ้สมอยอย่าให้มันมาหาพี่นะ
ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวผมวิ่งตามขึ้นไป
แย่แล้ววะ
มันถึงก่อนนะ
เขียวแล้วถอยวะเขียวแล้วถอยเขียวแล้วถอย
เตรียมเลยพี่เตรียมเลย
ไปเหรอ
รถก็อยากได้ชีวิตก็อยากวิ่งอยู่วิ่งอยู่
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
ซึม
เอาดิ
น้องแย่แล้วค่ะ
อติ
ตี
มันตัดนะ
เตะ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 
เออยิงแม่งเข้ามันก็เป็น
ซึมคอมโบ
โอ้ยคอมโบ
ตายปะเนี่ย
ไม่ตาย
ไม่ตายโว้ยเอ้ย
ตาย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 โน เอ้ยแฟดขึ้นแล้วแฟดขึ้นแล้วไอ้สัตว์
อุ้ยแรงกันเหมือน
สวยสวยสวย
Small
ถ้ากูยัง
ขึ้นเมื่อ
ผมได้ป้อม
เซียน
กี้ไอ้เหี้ย
แรกผมได้ป้อมแรก
รอลิฟต์นะรอลิฟต์นะ
ถ้ากูยังเซียนไอ้สัส
กูไปกลาง ดันบนให้หน่อย
มีบิดอะไหวเลยตอนเนี้ย
มีคนมาตี ฟินเดิล
เฮ้ยช่วยได้บ้านช่วยได้บ้านมาเลยมาเลยมาเลยเร็วเร็วเร็ว
มา
ดึง
สวยสวยสวย
โอ้ยลิฟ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 
เจเจมีบอร์ดปะเจมีบอร์ดตรงนี้หน่อย
ทำไมลิฟมันยืนไกลยังวะไอ้เหี้ยอุ้ย
โอ้ยเหี้ย
พุ่งหมุนนะประดิษฐ์ไป
เอาไงกับลิฟตัวนี้ดีวะเหี้ยมันเล่นลิฟกับเรา
เตะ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 อย่าวันอย่าวัน
ได้นะ
อย่าวันอย่าวัน
แต่อยู่ล่างนะ
เงินผมดองนะไม่จะไม่มีไฟเกิดขึ้นอีกแล้วนะกูต้องกลับบ้าน
มังกรจะเกิด1 นาที2 นาที
กูรีบเอาอ่ะรีบเอาอ่ะ
ไหนแล้วครับสต็อปวอตคุงกูมาแล้วครับ
อะไรทำด้วยอะไร
ไม่ฟินเดอร์น่าหามุมมันตีอยู่ว่ามุมเนี้ย
นี่เนี่ยมุมเนี้ยมุมเนี้ยสองมุม
โอเคกูเอาของโอเคกูดัน
กูเอ้ยถ้ามาอะไรกูแฟดดึงแล้วนะไอตัวบางๆอ่ะ
กูมีทะเลกูมีทะเลมีทะเลมีทะเลมีคอแป๊บ
โอ้ยบุกคนไม่ได้วะ
โอ้ยเชี่ยมันทะเลมันทะเล
ยากยาก
ลิงทะเลลิงทะเลเห็นปะ
อืมถอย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 เออได้อยู่เนี่ยเออสู้ได้ว่ะ
อุ้ยเฮียมีสองเลย
ได้ได้ได้
สู้ไม่ได้อีก <laughs> ไม่ต้องขยับเพื่อนกู
ถอยได้นะถอยได้นะไม่ดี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 
บัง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 
อุ้ย รอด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 
ถอยถอยถอย โอ้ยเฮียใครได้ชัตดาวน์วะเฮียเซตได้ชัตดาวน์
กระเด็นฝันละ เฮ้
โอ้ยโอ้ยลูกพี่กู
เฮ้ย
<laughs>
เอาแล้ว
เฮ้ย
ยังไงยังไง
ลูกพี่กูเอาแล้วลูกพี่กูเอาแล้ว
พ่อหนุ่ม
มีสติมีสติ
เรียบร้อยลูกพี่กู
เฮ้ยช่วยด้วย
โอ้ยโดนเนี่ยอ้าวตีกู
เฮ้ย ไม่ได้เลยสัตว์
มีทะเลมีทะเล
บอกเลยว่าซึมซึมซึม
เลิกเลิกเลิก เลิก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 
ลูกพี่กูเยอะแล้ววะ
โอเค
คิดลิงไม่เดินมาวะ
ลิงมันทะเลมาเมื่อกี้ทะเล
โอ้ยเชี่ยเซตอยู่นี่สัตว์
สู้ว่ะ
เลิกเรื่องรุนคิงนะแม่งต่อยยับเลยนะ
ทะเลกูไวกว่ามันถึง
เดี๋ยวเราแล้ว สัตว์
เออ
โหสองชิ้นเลยเหรอไอสัตว์ได้ชัดดาวกูไปโอ้เจ๋งใหญ่
แฟดลั่นแฟดลั่น
พวกมึงอย่าลืมบอร์ดกันนะไอ้เหี้ยเป็นกันเราเล่นเยอะ ไอ้เหี้ย1-7แต่มันน่ากลัวจังวะ
ผมไม่น่าเตะทีละตัวได้นะครับ
ไอ้เหี้ย
อันนั้นก่อนนะก่อน
โอ้ตัดได้ปะ โอ้ยสองตัว
ได้
เหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยว
ได้
ไปกลางอยู่ไปกลางอยู่ไปกลางเซตอยู่ล่างอ่ะ
ตีละตีละ
ตอนนี้เลยตอนนี้เลยตอนนี้เลย
ไปอยู่ไปอยู่เซตโนเทเลเซตโนเทเล ไอ้เหี้ยแม่ง
เอาตีก่อนตีก่อนเออนึกได้
ไปอยู่ไปอยู่ลิงนะลิงนะลิงฟิดเดิลลิงฟิดเดิลลิงฟิดเดิลไปอยู่
มาเซตไม่อยู่อ่ะ
บอก
ไปอยู่ไปอยู่
เซตไม่อยู่ไฟได้นะเซต
ได้บอกได้
ไปอยู่ไปอยู่
ไม่อยู่อ่ะ
ได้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 เอากลางมาเอากลางมาเอากลางมา
ฟิดเดิลฟิดเดิลฟิดเดิลนะฟิดเดิล
เข้าหลังอยู่เข้าหลังอยู่เข้าหลังอยู่เข้าหลัง
อ้าวนี่ตัวจริงเหรอ
ตัวจริงดิ
บอลลอนได้ปะ
บอลลอนไปบอลลอนบอลลอนบอลลอน
แปดแฟดแฟด
บอลลอนได้ปะ
ฟิดเดิลมีติอยู่นะไอเซนโนทีพีป่ะ
โนเทเลมันเทเลขึ้นมาผมอ่ะ
หน้าดัน
ได้จริงเหรอวะ
ดูกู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 
แต่ว่าฟิดเดิลนะ
เฮ้ยนี่หน่อยนี่ติ๊ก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  กลับกลับเฮียไม่อยากเอาเลยว่ะ
ใครกลับใครกลับ
กลับก็เราก็จะเสียอย่างเดียว
ต้องไอปะต้องไอปะ
เออ
เราไม่เห็นฟิดเดิลโอ้ย
ไอป่ะ
โอ้ยเหี้ย
เฮียฟิดเดิล เอาไหมนี่
เฮ้ได้แล้วฟรี
กลับคนนึงกลับคนนึงกลับ
อ๋อมันไม่มีวอร์ดไม่มี
แล้วกลับเลยกลับเลย
คนนึงกลับคนนึงกลับคนนึง
วอร์ดไม่มีวอร์ดไม่มีวอร์ด
ไอกลับเลย กูกลับด้วยกลับด้วย
มันช้าอยู่
ไล่นะไล่นะ
เออฆ่าได้
เทรดอินฮิบิเตอร์แน่เลย
เหี้ยแหละ
อุ้ยอย่าตายนะอย่าตายนะโอเค
เอาอะไรไปตายเยอะนะ
เอาอะไรไปตาย
บอกไปละไงวะเนี่ย
อยากเห็นมุมมิยฟิดเดิลก่อนว่าออนตีแม่งเฮ้ยเฮ้ยเอาดิ
อุ้ย
ไปอยู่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 
ทีแม่งอย่างโยนเลยแบบ เหมือนเลยเนาะ
หิวหิวกูมันหิวกูไปเลยไปเลย
ได้เลย
ก่อนโดนสีแล้ว
ระวังฟิดเดิลนะระวังฟิดเดิลนะหางฟิดเดิลน่าอยู่ข้างบนนั่นแหละ
กลางกลางคน
ว่าหมดแล้วนะกูแต่กู
ติ๊กระเบิดปลอมได้นะ
บอสเอ้ยไม่ใช่บอส
เดินหา
Small ไปล่างนะสมอลไปล่างโอ้
ลงล่างเปล่าลงล่างเปล่าลงล่างเปล่า โอ้ยเฮียลืมไปหนึ่ง
ไว้
มันเริ่มแผนสปุตพิษใส่เราแล้วอะ
จังหวะ ต้องดันแล้วเราอ่ะเฮ้ยนี่ฟิตเนสอยู่นี่
แผนเชือดเรา
ไปอยู่ไปอยู่พี่
มีคนนี้มีคนนี้
เยอะ
นี่
เยอะ
แฟดแล้วแฟดแล้วแฟดแล้ว
ไป
นี่
แฟดแล้วแฟดแล้วแฟดแล้วแฟด
แล้วไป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 แล้ว
อุ้ย จากไหนจากไหนเออ
อุ้ยสวย
น้องก็เตะเลยว่ะ เอาล่างต่อล่างต่อไม่มีคำว่ากลับไม่มีคำว่ากลับต่อต่อ
สวย โอเคนะใส่ล่างนะใส่ล่างนะไปด้วยไปด้วย
ไหลไปไหมไหล
ไอ้เหี้ยหนุ่มโดนหลอกเมื่อกี้ <laughs> หนุ่มโดนหลอก
ไม่ตัวนั้นมันแฟดไปอ่ะเนี่ยผมมีทะเลนะ
เอามานี่ไอ้สัตว์
เก็บป้อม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 
เย็ดเย็ดเย็ด
กูมีแฟลชแล้วนะกูโชว์ได้อีกแล้วนะ
ฟิด
แล้วผมก็มี
วันไหน
เดิลแฟดเท่าไหร่อ่ะเลื่อนไปดูได้นะ
เออ
กูมีทะเลกูมีทะเล
ไอ้เหี้ย
ฟีเดอร์ยังไม่เกิดอะ แต่มันดันเวฟได้นะ
ตีป้อมนะตีป้อมกูรอใส่อ่ะ
กูทะเลปะ
มีอันติลิงอยู่อะมีอันติลิง ไม่ต้องก็ได้นะ
อุ้ย
โอเคโอเคงั้นกูดันบน
ค่อยๆได้ค่อยๆได้เล่นบนเรื่อยๆได้เล่น
ให้ไอให้ไอให้ไอให้ตัด
รอพี่เจฮุกอย่างเดียว
อืม
เจดูกูด้วยนะเผื่อกูจะแฟด อานะ
เออ ลองเปิดนะ
เอาได้เนี่ย
เฮ้ยมันใส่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 
ต้องแฟด เมียตีลิงอยู่
โอ้มันทะเลนี่หว่าไอ้สัตว์
อืม
โอ้ยเหี้ย
ผ่านปะวะเนี่ย
ควยเตะพลาดเลยเมื่อกี้ ผมไม่เห็นแม่งทะเล
ฟิเตอร์ก่อนได้ปะฟิเตอร์ก่อนได้ปะโอ้ไม่สวยเลย
ว่าทำไมแม่งใส่เรายี่แม่งไฟดีเกินว่ะทีแม่ง
โอ้ยเอ็กซอร์ไอ้สัตว์
ถอยเลย
ข้างหลังมีวอร์ดข้างหลังมีวอร์ด
เออไม่เห็นวอลด้วยสัตว์เตะพลาดเตะพลาด
แย่แล้ว
ที่มันไฟดี
อ๋อ
ยอมนะ ไม่ได้ต้องไปตรงนะ
เฮ้ย
เข้าหลังเข้าหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮาเมอร์เฮา
สวย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
เมอร์เฮาเมอร์
ตายแล้วตายแล้ว
วิ่งไล่มา
เซ็ตเซ็ตเซ็ต
กูได้
วิ่งไล่มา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 
ไล่อยู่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 
มามามา ปล่อยเสร็จนะปล่อยเสร็จเอานู่นนู่น
นี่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 
ฟิดเดิลฟิดเดิลฟิดเดิลนะปะฟิดเดิล
ใครได้ปะเออ
ฟิดเดิลฟิดเดิล
ฟิเดิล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 ตายแล้วตายแล้ว
นี่แน่
เออ
เอาเซตเซตเซต
เสร็จแล้ว
เซ็
เซตเซต
โอ้ยเฮียหลบไม่ทัน
ตเซ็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 ต
อืมนะ
ลิงนะมีลิงนะระวัง
W ไปแล้ว W ไปแล้วใกล้มาแล้ว โอ้ยแฟด
แปด
ต้องแฟดวะ
ตายทันปะ
การล่างการล่าง
ไม่อยากแฟดวะได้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 ไม่อยากแฟด
สวย
เอาบ้านเชิญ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 
ไอ้แค่ทะเลมันเริ่มเร็วขึ้นแล้ว4
ใช่อ่ะ
นาทีแล้วทะเล
วูคองทะเลไวกว่าไงประมาณ5 วิมั้ง
ใช่ใช่ตะวัน
อุ้ยเหี้ยเสียแฟดด้วยสัตว์ โอ้ยเหี้ยมันมาได้ไงอ่ะมันดักอยู่แถวนี้เหรอ
เฮียเสียบอลแน่เลย
ใช่
เรามีหลบ
รอร้านปะร้านปะ
ไม่จริงๆก็บ่อยได้นะ
ป้อมอยู่
เออ
เรามีมังกรเราไม่ต้องไปเสี่ยงก็ได้นะ
เดียววะ
ไม่รู้จัก Sniper Elite ปะตำนาน
นี่ไงตำนาน โอ้ยแฟดมีคนแฟดโอ้ยได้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 ไปได้
เฮ้ยเฮ้ยฟิดเดิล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 แฟดฟิดเดิลแฟดกูมีวอร์ดกูมีวอร์ด
โลอะโลเอาไม่ได้
ไม่ทันนะไม่ทันไม่ทัน ทำไม
ได้ก็ไฟมังกรเฟเดอร์ไม่มีแฟดอะ
แม่งดักอยู่ตรงนี้อีเวน รอมันก่อน
ใช่ใช่มันโป๊กใส่เราต้องไปเลยต้องไปเลยหาที่เล่นเลยหาที่เล่นเลย
ไม่เราเปิดยากเรียก
ไม่เปิดคนเปิดคนไม่เปิด object
ตัวเมีย
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
สวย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 โดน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 
เฮ้ย ฟิดเดิลโนแฟดฟิดเดิลโนแฟด
ไม่เฟเดอร์ไม่มี
ฟิดเดิลโนแฟดไม่ไม่ไม่ฟิดเดิลโนแฟด บอกไว้
ได้
เราเล่นคนต่อได้ปะ
ลากลากลากฟิดเดิลมันต้องอันติลงมา
เฮ้ยมันเทเลมันเทเลมันเทเล
รอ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 ทีวีนะ
ไปวะไปวะ
ไม่โดนนะ
ลิงลิงลิงดูลิงด้วยดูลิงด้วย
รอรอ เรื่อยๆเรื่อยๆได้
แอบไว้เฮียร้อนติฟิเดอร์ลงมา ตีได้ปะตี
เออฟิดเดิลฟิดเดิลมัน
เดี๋ยวดูกูดึงอ่ะดูกูดึงดูกูดึงด้วย
เราตีช้านะเราตีช้านะ
ใช่
ตัวปลอมตัวปลอมตัวปลอม
มองไปเที่ยว
แค่มันใช้ร่างยากแล้วมันใช้ละ
เอาปะผมเปิดได้
เอาดิขนมเปิดได้โอ้ยเอาฟิเดอร์มาฟิเดอร์
เออพี่เดิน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 
มาฟิเดอร์
มาสมัยแล้ว
อ๋อ
อ๋อโอเคได้
เด้อเด้อเด้อก่อนเด้อขอเด้อก่อนขอเด้อก่อน
เอเดอร์เอเดอร์
ผมไล่ให้ผมไล่ให้
ได้ได้
แฟดแฟด
3 6
กูเอากลางออกนะ
ซิก เอฟสัต
ทิกแฟดทิกทิกแฟดทิก
เราเอาซ้ายเอากลางออกแล้วก็เดี๋ยวพอไอรีแล้วก็บังคับไปใหม่
อย่าไปกลัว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 ไปเลยไปเลย
ไปเลยมันยังไงล่ะเพราะว่ายังไง มันก็สู้เราไม่ได้
ฟิดเดิลฟิดเดิลนะ อยู่นี่อยู่นี่ปะ
เชี่ยกูอยากได้อันติมากว่ะ
โอ้ย
โอ้ยไปอยู่ไปอยู่
ทันปะ
ทันดิทันดิ
ไฟได้ปะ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 
ไปได้ไปได้ไปเอาฟิดเดิลมาฟิดเดิลมาฟิดเดิล
เดี๋ยว ไอ้
ตายแล้วตายแล้ว
สวยไปไปไป
หนม
ต่อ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 
ไปไปไป
โดน
ต่อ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 
เตะโดนเตะโดน
สวยสวย
ถอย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 
ถอยถอยถอยเอากลางเอากลาง
พอแล้วพอแล้ว
ประกาศ
กลับไปกลางคนนึงกลับไปกลางคนนึงกลับไปกลางคนนึง
เดี๋ยวกูไปบอล กูมีเทเลกูมีเทเลดันกลาง
ใครมีดีพีไปกันใครมีดีพีไปกัน
ผมมี
กูไปกลางก่อน
ดันกลางเลยนะ มันตายสองอ่ะ
ดันได้ดันได้ดันได้
ต้องรีบทำที่อะไรสักอย่างแลกไปเลยอะ
กลาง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 
ก็นี่ไงดันกลางก็กูกลาง
กลางล่างกลางล่าง
เออ
ไอ้หนมนมมาหนมจะโดนเคลียร์เวฟ
กลางล่าง
เอ้ยดูเลย พี่เตะแล้วพี่
ผมดันล่าง
เต็กไม่มีสัญญา
แต่เฟกมันมีอะไรวะ
ผมมีเทเลใส่มิเนียนได้นะ
ผมมีเทเล
เต็กไม่เห็นแรงอะไรขาด
เลย เดี๋ยวเราเทเลลงมินเนี่ยนปะรอเวฟอ่ะ
เตะผมยัง
เออ
โอ้ยเชี่ย
ไม่ได้ละเนี่ยลงไปละ
ตาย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 ลิงต่อได้ปะลิงต่อได้ปะ
ได้อยู่สวยสวยสวย ได้ได้ได้
เอ็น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 
โอ้โดนคงไปตายอี
เอ็นไม่น่าได้นะกว่า
ไม่มันตายสองนะตัวแครี่มันนะ
ได้อยู่นะ
มันเกิดสองตัว
สู้ได้สู้ได้เราสี่ตัว
ฟิดเดิลน่ะ
ฟิดเดิลแฟดจะเด้งละ
เรามีเอลเดอร์อยู่นี่เอลเดอร์อีกนานปะเอลเดอร์หมดแล้ววะ
หมดแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้ว พอมั้ย
เฮ้ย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 
พอ
พอพอ เดี๋ยวเดือดจริงเดือดจริงกันที่เดือดจริง
ฝืนฝืนฝืนแล้วมันดันดันรอบเดียวเราจบ
เนี่ยเสียเทเลว่ะ
กูคิดว่า
คือเราต้องบังคับอะบังคับให้เปิดอะ
ไปเลยหามุมเล่นเลยเราต้องรีบเล่น
เราต้องหาฟิดเดิลด้วย
ผมไปนี่นะ
ที่มันไฟขึ้นหมดแล้วนะ
เฮ้ยซิกบอลซิกบอลด้วย
ซิกอยู่บน
เพิ่งเอาไป
ที่มันไฟขึ้นหมดแล้วนะ
ผมเดินไปอยู่นะไม่เทเลนะ
ตัวจริงตัวปลอมมาไหน
ยืมให้
กูอยากฆ่าสมองวะ
สมองสมองได้ปะกูโดนล็อกกูโดนล็อก
สมอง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 
ไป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  กลัวฟิดเดิลกลัวฟิดเดิลอยู่กลัวฟิดเดิลอยู่
ไอ้เชี่ย เซตได้ปะ
กลัวฟิดเดิลตายฟิดเดิลตายฟิดเดิลตายมาไฟดิไฟดิอ้อมอ้อมอ้อมมามามา
เทเลเทเล
กูตีเซนอยู่ดิตีเซนอยู่ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆสมอง
สมอง
มีสัญญากูมีสัญญาช่วยได้ปะ
ไปอยู่ไปอยู่
ตายวะ
ตอนนี้
ต่อได้ปะ
นอนตินอนตินอนติ
ต่อได้ปะ
ซิงโนโนไม่
ต่อได้ต่อได้
ดันกลางเข้าไปเลย
จะเอ็นหรือจะ
โอเค
เอามังกร
เอาสองบัฟก็ได้
ต้องเอ็น
จบยาก
สองบัฟก็ได้ไม่มีป่ะ
มังกร
เอาอันนี้ เราจบไม่ได้เว้ยมันมีซิกเคลียร์
สองบัฟสองบัฟไป ไหวปะผมมีเทเล
ใครกันวะ
มา
อยาก
กูเกิด
ก่อนเอามังกรก่อนเอามังกรไม่ต้องสวดป้อมนะเอามังกร
มันกลางเข้าอีกไอ้เหี้ย
ไอ้กลับก็ได้นะไอ้มีเทเล
เราเสร็จแล้วกลับเลย
เออ
เราได้มังกรแล้ว กูมีเทเลกูเทเลไปบอลลอนได้
ไปเลย
ไอ้มีอ่ะ
ไปแล้วต้องรีบไปเอ้ยเดี๋ยวเชียมเอาถอกเรามีทีพีเนี่ยให้อยู่ล่างไปก่อนนะ
ไม่เรามีเอลเดอร์เราอย่าไปกลัวเว้ย
เราเลย
เฮ้ยโดนแฟด
ไปดูกลับมาได้ปะ
ผมตีบอลอยู่
ดูกูด้วยนะเปิดกูว่าแฟดเปิดอะ
ผมมานะ
มานะ
เนี่ยป้อมปืนอยู่นะ
บอลได้ไหมบอลได้ไหมบอลได้ไหม
ช่างมันช่าง บอลบอลเก็บบอลเก็บบอลกันบอลกันบอลกัน
ลิงเสียตีแล้ว
ไอ้หนมปล่อยหนมปล่อย
เซตอยู่ล่างด้วยล่างสองล่างสองล่างสอง
ล่างสอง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  โอ้ยเหี้ย
โอ้ยโดนโป๊
กูหาติ๊ก เดี๋ยวกูไล่ติ๊ก ไอ้ฟิตเนสติ๊กฟิตเนสติ๊ก
ไม่ได้ปะรีดได้ปะ
พี่นั่นตายพี่นั่นตายพี่นั่นตาย
ตายตาย
ได้ละได้ละได้ละ
กูไล่ติ๊ก
การได้ปะ
กลับ
กลับ
การล่าง
ไปอยู่กลับไปอยู่กลับไปอยู่
อยู่กลับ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 อยู่
อ๋อยังเราแบบนี้เหรอวะ
ไม่กูไม่ไหวอะ
ไม่มึงไม่ได้ผิดมึงไม่ได้ผิดหมายถึงว่าเราแบบเดินเกมตามแม่งครับ
มัน
ออยออกแล้วออก
รอไอ
ดันการด้านล่างเราต้องดันการด้านล่างนะสมองต้องด้านล่างแล้วกูอยู่กลางสามอ่ะ
ได้ได้ได้
ผมไปด้านบนนะ
เซตยาก
รายการมา
ไม่เซตอยู่
รายการมารายการมา
แบบดันแบบอย่าตายได้มันดันแบบอย่าให้มันดันแบบไวกูดันกลางไวกว่า
กูมี4,000อ่ะกูเปลี่ยนบิวได้อีกใคร3,000เปลี่ยนบิวได้
ดันไปดันไปดันไปมีเทเลเซตไม่มีเทเลเนี่ย
ใช่
เซตหายอยู่นะ
แซดลิงไม่มีทะเล
ลิงติยังลิงติยังลิงแต่ได้ติยัง
ไม่รู้เด้ง อันตีแล้วแต่น่าจะเด้งอ่ะ
โอ้ยยังไม่อยู่ล่างอ่ะสัตว์เลย
กลับปะเนี่ยเรากลับปะเนี่ย
เวฟอยู่ไกลเวฟอยู่ไกล
ไม่ต้อง ดัน
เชื่อกูเดินไม่ดีเลย
กลับแล้วนะเจ
ไอเซตกลับนะเซตกลับอีทีว่าถอยก็ได้
มองกับมองมัน
ผมว่าเราต้องเลือกบิวมาเป็นคอยรัน
ไม่ได้ถอยแล้วได้
จบไม่ได้วะ
ถอยเลยถอยเลยนมถอยก็ได้นะ
ก็อยากดึงเลยเฮีย
ถอยได้บ้านหนมคุยทะเล
ลิงมีอตินะลิงมันติเมื่อกี้ไม่ได้ใช้
เฮ้ยสอนผมได้ปะ
ถอยเลยถอยเลยยังไงก็รอด
นี่เจดึงได้ปะ
เอาได้ได้
โอ้ยเชี่ย
โอ้ยสวยสวยสวย
นี่ได้ปะใส่ได้ปะใส่โต๊ะใส่โต๊ะใส่โต๊ะ
อืม
เบิร์นมัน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 
ช่วยพี่ช่วยพี่โอได้ปะ
ก็อยู่ช่วยอยู่
ได้ ช่วย
ลิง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 
พี่โอมีเจพี่โอมีเจพี่โอมีเจ
ลิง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  มีเจมีเจสู้ได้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 
โนแฟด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 หนมอยู่หนมอยู่กูมีเทเล10 วิ10 วิเกิด10 วิเกิดมาช่วยหนมช่วยหนมช่วยหนมดันเวฟมาพี่โอดันเวฟมา
ผมมีขนมขนมกันเดี๋ยวเฮ้ยขนมสวยวะ
มีเทเลอยู่สวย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 
พาจบจากจีละ